สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับ Morning Brew Cafe นะครับผมจาก Jid RiD RiderZ นะครับผมเป็นร้านคาเฟ่มาใหม่นะครับอยู่แถวพุทธมณฑลสาย1นั่นเองนะครับผม บอกเลยว่าเป็นบรรยากาศร้านที่ ดีมากๆตั้งแต่ทางเข้าแล้วนะครับ แล้วก็ด้านในโซนด้านในกว้างขวางมากๆนะครับเป็นสไตล์ อิฐนะครับผมเรียกว่า ร้านจะให้โทนไปในทางสีแบบสีออกส้มนะครับผมส้มโทนดำนะครับผมแล้วก็ เน้นการตกแต่งที่เป็น earth tone นะสำหรับความคิดของจิตนะครับผมเรียกว่าบรรยากาศร้าน น่านั่งมากๆนะครับผมมีทั้งเค้กนะครับผมมีทั้ง กาแฟนะครับผมแล้วก็ non coffee นะครับผมเรียกว่ามีเมนูหลากหลายเลยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยจิตได้มาลองก็คือเป็น อเมริกาโน่เย็นแก้วหนึ่งแล้วก็เป็นเค้กชีสเค้กนะครับผม ถ้าเกิดในคลิปก็จะเห็นอยู่บนชั้น2นั่นเองนะครับผมเรียกว่าที่นี่เค้กเป็น homemade นะครับ หอมมาก แล้วก็จะมีเรื่องของคุกกี้มีข้าวโอ๊ตด้วยนะครับผมเป็นคุกกี้ให้ทานได้ด้วยนะครับผม เรียกว่าที่จะมา อุดหนุนซื้อกันได้เลยนะครับผมในที่ร้านนะครับผมส่วนโซนที่จิตเลือกเนี่ยเลือกนั่งเป็นโซนใกล้ติดหน้าต่างนะครับผม บรรยากาศก็จะ ติดกับทางหน้าต่างเรียกว่าจะได้เห็นวิวต้นไม้ข้างนอกนะครับเป็นต้นไม้เกือบอายุเกือบ100 ปีนะครับเท่าที่จิตสอบถามมานะครับผมบรรยากาศเรียกว่า น่านั่งแล้วก็เหมาะกับการ มานั่งอ่านหนังสือไม่ก็มานั่งทำงานเงียบๆนะครับผมสงบสงบได้เลยนะครับผม อันนี้จะเป็นลานสวนด้านนอกนะครับผมเรียกว่าถ้าเกิดใครไม่ชอบนั่งด้านในนะเป็นคนขี้หนาวก็ออกมานั่งข้างนอกก็ได้นะครับซึ่งวันนี้เนี่ย เป็นวัน อาทิตย์นะครับผม อากาศกำลังมีฝนนิดหน่อยตอนช่วงเช้านะที่จิตมานะครับผมมาพร้อมฝนเลยครับจิตอะ <laughs> เรียกว่ามาพร้อมกับฝนก็ยังบรรยากาศก็จะให้ความ เย็นๆนะครับผมไม่รู้สึกหนาวมากนักนะครับ แล้วก็ ให้ความรู้สึกที่แบบว่าเราได้มา นั่งลมข้างนอกเย็นมีช่วงหนึ่งจิตมีมานั่งออกมานั่งนะครับผมแล้วก็ค่อย move กลับเข้ามานั่งข้างในเพื่อ นั่งดื่มกาแฟแล้วก็ทานกับเค้กนะผมมาทานนั่งทานคู่กับเค้กนะครับผมแล้วก็ค่อยหยิบหนังสือมานั่งอ่านในระหว่างวันนะครับผมในเมื่อเนื่องจากเป็นวันอาทิตย์เนาะ จิตก็อยากจะแบบ มีการรีแลกซ์จากจันทร์ถึงเสาร์ที่เราทำงานมาโดยตลอดนะครับผมเราก็มานั่งอ่านหนังสือเงียบๆแล้วก็ จิบกาแฟไปด้วย ตัก เค้กทานเข้าไปในปากด้วยนะผมเรียกว่า ฟินแล้วก็เค้กอร่อยมากไม่ได้หวานมากเลยนะครับถ้าเกิด ท่านไหนที่ไม่ชอบทานหวานๆหรือไม่ชอบรสหวานแบบจิ๊ดเนี่ยก็เรียกว่าน่าจะเหมาะนะครับผมแล้วก็ทานคู่กับกาแฟนี่คือ happy มากครับผมมัน perfect มากๆเลยครับผมยังไง ขอฝากร้าน Morning Brew Cafe ไว้ด้วยนะครับผมถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Jid RiD RiderZ ด้วยนะครับผม ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ